สวัสดีครับผมเหมือนนี้ว่าพบพอกับช่องบ่าวตั้มพากินพาแซ่บก็ผมรอเบิกเด็กครับผม คิดอยากกินตำเหลาครับผมมื้อนี้นี่ตำเหลารวมเม็ดครับผม ปูม้า กุ้งสดหมูยอครับผมมาครับแซ่บๆครับบ่าวตั้มครับผม น้ำลายแตกเลยครับผม คำแรก กุ้งสดๆครับ อุ่นแก้วน้ำครับผม เหลารวมเม็ดครับ เห็ดลิ้นดำ หมูยอน้ำครับผม แซ่บนัวผม อืม. อืม สองโตเลยครับผม กับเห็ดลิ้นดำครับผม เปลือกน้ำปลาร้าของนัว อุ่นแก้ว กึดกึดดีครับผม ปูมา ปูมามือเป็นแบบลวกครับผม อืม คิดอยากตำครับผมรอบเดือกๆครับ ได้ตำเหลาครับผม